Part ที่ 2 เดินทางจากกรุงเทพไปบุรีรัมย์นะครับ ได้เก็บบรรยากาศแถวเขื่อนลำตะคองมาฝากนะครับ EP ที่ 2 ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ขับรถไปดูงาน MotoGP ที่บุรีรัมย์นะครับ จากกรุงเทพ ทริปนี้เรามาคนเดียวนะครับ ก็สวัสดีครับพี่เอ0409นะครับ สวัสดีครับพี่อาร์มเซเลสิตนะครับ เพื่อนระหว่างทางนะครับ เราก็เจอกันโดยบังเอิญนะครับ ก็ ขออนุญาตเกาะกลุ่มไปด้วยนะครับพี่ เวลาการขับขี่นะครับ ขออภัยในเสียงไมค์มันช็อตนะ
ใส่หมวกแล้ว สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหน
ผมมาจากโคราชครับ
อ๋อ
ไปไหนครับ
ไปมาดูรถพีไปด้วยกันปะ
ใช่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 
เออเจ๋วเลยไปด้วยกัน ถ่าย
สำหรับเขื่อนลำตะคองนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือจังหวัดโคราชครับนี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ผมขากลับนะครับค่อนข้างจะสวยมากเลยประมาณ7 โมงนะครับ จุดนี้ก็เป็นแบบริมลำตะคองนะครับ ส่วนที่แบบวิวที่สวยรถกำลังวิ่งลงเขานะครับ อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ ที่ผมชี้ไปจะเป็นเขาและมีหมอกลงปลายๆนะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
ค่อนข้างจะสวยมากด้านบนจะเป็นสะพานนะครับสะพานที่สร้างใหม่นะครับ ไม่อนุญาตให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปวิ่งนะ แต่มอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งข้างล่างนะครับแต่ข้างบนก็จะเป็นวิวแบบหนึ่งน่าจะสวยมาพอสมควรเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ สามารถแบบจอดรถถ่ายเก็บวิวได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้จอดนะครับ เพราะว่ามันรถวิ่งเยอะนะครับ อันตรายอยู่นะ เนี่ยครับมุมนี้เป็นมุมโค้งเลี้ยวซ้ายนะครับ วิวด้านหน้านะมองไปจะมีสะพานโค้งนะแล้วก็มีภูเขานะครับ วิวค่อนข้างจะสวยมากนะครับเห็นไหมครับ ลงเนินพอดีด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นแบบเขื่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยมองไปเห็นไหมครับสะพานเลี้ยวโค้งแล้วก็ชี้เป็นเส้นนำสายตาที่จะมาถ่ายภูเขาพอดีเลยครับค่อนข้างจะสวยมากนะ บรรยากาศนะสวยจริงครับ แต่มันอาจจะไม่ขึ้นกล้องนะ ต้องไปเสพกันจริงๆนะครับ เสพบรรยากาศนะดูบรรยากาศนะ feeling อากาศต่างจังหวัดนะครับ กว่าจะเดินทางพ้นลำตะคองนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณว่า ทางมันค่อนข้างไกลนะตรงจุดเนี่ยก็ได้ไม่เป็นไรครับ เราก็ชมบรรยากาศกันไปนะครับ ก็ แนวทางถ้าจะมานะครับ ผมว่าบรรยากาศที่มันที่สวยที่สุด เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่ใบไม้มันค่อนข้างเขียวนะในช่วงเวลาหน้าฝนนะครับ ตอนนี้เราเป็นเวลาช่วงหน้าแล้งนะครับ เดือนมีนาคมมันก็จะเป็น feel แบบสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ น้ำตาลเหลืองๆเนี่ยถ้ามาหน้าฝนผมเคยเห็นนะครับ มันค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะโอ้โหฮิวใจได้มากครับสำหรับใครที่ชอบ feel ธรรมชาติสายป่าเดินภูเขานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะครับ บรรยากาศที่ผมไปก็ จะบอกเลยว่า อากาศมันหนาวนะครับ รถวัดได้จะประมาณ 22 องศานะแต่ที่ผมดูนะครับ หนาวมากแล้วบวกกับเราขี่ในรถนะครับ มันโดนลมนะโอ้โห เหมือนกับอากาศอยู่10 กว่าองศาเองหนาวมากนะครับ ตอนนี้มันก็พ้นลำตะคองก็จะสู่เข้าเขตอำเภอสีคิ้วนะครับ เพราะว่าลำตะคองน่าจะอยู่บริเวณประมาณ แถวปากช่องนะ ต่อจากสระบุรีนะครับ นี่เราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะเพื่อน คลิปนี้นะครับ พี่ทิศอาจจะไม่ได้พากไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการขับขี่รถนะครับ อาจจะไม่ได้ไม่ feel นะฟังเสียง feel ท่อกันไปนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ หลังจากที่ขับมาเรื่อยๆนะครับ เส้นทางถ้าหากว่าเราตรงไปนะครับ ก็จะเข้าไปตัวเมืองโคราชนะครับ หรือนครราชสีมานะครับ ก็วิ่งไปที่ ขอนแก่นได้นะสารคามร้อยเอ็ดนะครับ ตรงไปด้านหน้านะครับ ของเส้นทางเราที่จะไปบุรีรัมย์นะครับ ก็จะตามรถบรรทุกคันนี้นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยเข้าตามช่องป้ายนะครับ เส้นเลนขวาหน่อยนะครับ อยู่ระหว่างกลางนะครับ นี่ก็จะเลี้ยวซ้าย EP ที่แล้วนะครับ เกือบหลุดตรงนี้นะ ฟรีเผลอลังเลนะครับ ไม่ชินทางนะครับ ว่าจะไปหน้าหรือว่าจะเลี้ยวซ้ายดี นะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็พับกระจกนิดหน่อยนะครับให้ดูวิวสวยๆนะครับ ตรงใต้สะพานนี้นะครับ ก็จะชอบมีด่านนะครับ เนี่ยตรงด้านขวามือที่ผมหันมองไปนะครับ แต่วันนี้ไม่มีนะครับ น่าจะเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ ต้องใช้สมาธิในการขับรถนะครับ เพราะว่าขับค่อนข้างไกลจะเหนื่อยหน่อย
ไม่ค่อยได้พูดเลยนะครับ ดีไซน์สมาธิในการขับ ยังไม่ขึ้นในครึ่งทางเลย184 กิโล ทั้งหมดมัน390นะ ทริปนี้เราไปไม่รีบนะครับ ไปชิวๆนะ
บรรยากาศช่วงเช้านะครับที่ต่างจังหวัดก็เป็นทุ่งนาค่อนข้างบรรยากาศดีมากๆนะครับค่อนข้างจะพักผ่อนฮิวใจในสายตาสบายใจด้วยนะครับเพื่อนๆ
เราไป มองกระจกกัน เน้นประหยัดน้ำมันนะทริปนี้เรื่อยๆ อันนี้ก็8:36แล้วนะเพื่อน เราออกมา6 โมงตรงนะ น่าจะถึง10:30น่าจะถึงเนี่ย ต่อไปเราแข่ง MotoGP เลย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาพอสมควรนะครับ ขอแวะพักเข้าปั๊มเข้าห้องน้ำกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะอัดน้ำมันเข้าไปให้มันเต็มถังนะ น่าจะนี่มาจากผมเติมก็หมดไปแค่150 บาทนะครับ เติมเมื่อกี้ก็เติมจากโคราชนะครับ ตอนนี้ก็อัดเข้าไปให้มันเต็มถังเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตแถว ออกจากบริเวณโคราช ไปบุรีรัมย์นะครับ จุดรอยต่อพอดีเลย
Hours.
โอเคครับคนดูผ่านไป 1,000 ปีนะครับ เราก็มาเติมน้ำมันต่อนะครับ พนักงานที่นี้นะ ค่อนข้างจะ มีมารยาทนะครับ น่ารักมากนะครับมีสวัสดีด้วย
ก็ 550ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ มีน้ำมันเก่าอยู่เยอะอยู่
อันนี้พี่ไปที่ไหนครับเนี่ย
ไป บุรีรัมย์ครับ ไปดูงานแข่งรถหน่อย ครับ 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 น่ารักมากเนาะไหว้ด้วย <laughs> ครับ ไม่ชินนะถ้าเอากระจกลงนะ เฮ้ยไม่ใช่ถ้าปิดกระจกอะครับ เนี่ยย้อนแสงมากเลยเพื่อน เมื่อกี้มี ชาวแก๊งขี่รถผ่านแล้วนะ เราจอดแวะปั๊มพอดี
หลังจากขี่มาเรื่อยๆนะครับ มองจากกระจกหลังนะครับ ก็เจอชาวแก๊งนะครับ จากที่เราไม่ได้พบเจอกันนะครับ ไม่รู้จักกันมาครับ MT07 นะครับ ที่แรกผมคิดว่า MT07 นะ <laughs> เดี๋ยวได้ MT09 นะครับเพื่อนๆคันนี้มันเหมือนกันมากนะ นี่ก็มารู้จักกันภายหลังนะครับ ก็เป็นพี่ A นะครับ พี่ A นะครับ ต่อมานะครับ ZX10 RR 2016 นะครับ สวัสดีครับพี่อาร์มนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็ได้ทำช่อง
ใส่พ่วงแล้ว
YouTube อยู่เหมือนกันนะครับ ได้รู้จักกันใหม่หลังนะครับ ก็ขออนุญาตติดตูดไปด้วยนะครับพี่ EP ถัดไปนะครับ มีมันแน่นะครับ ใส่กันยับนะครับ <laughs> มีเพื่อนขี่แล้ว
สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหน
ผมมาจากโคราชครับ
อ๋อ
ไปไหนครับ
ไปดูรถพีไปด้วยกันปะ
ใช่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 
เอ้ยแจ๋วเลยไปด้วยกัน ถ่าย
ได้พี่นำดีกว่าครับ
ฮะ
ให้พี่นำก่อน
อ๋อได้ถ่ายช่องอยู่ปะ
อะไรครับ
ถ่ายช่องปะ
อะไรพี่
ถ่าย YouTube ปะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคผมก็ถ่ายอยู่
ที่หลังเหมือนกัน
เดี๋ยวเขาไปแลกช่องกันอยู่นู่นก็ได้
โอเคครับ ติดตาม EP ถัดไปนะครับ